อยู่ในประเทศซาอุดิอาระเบีย พี่น้องชาวมุสลิม เดินทางไปกระทำพิธีฮัจญีนครเมกะมะดีนาท่ามกลางทะเลทรายคนเป็น20 ล้านคน ขาวโพลนไปหมดเหมือนพวกเราเนี่ยคิดดูเถอะไม่มีร่มนะกลางแดด ปีหนึ่งๆเป็นลมตายกลางแดดเนี่ยนับไม่ถ้วน พี่น้องมุสลิมชื่อว่าเป็นถิ่นแดนที่เข้มแข็งทางจริยธรรมมาก ลักน้อยจับได้ตัดนิ้ว ถ้าลักมากหน่อยตัดแขน ถ้ามากพอโทษประหารก็ตัดคอ ก่อนที่จะตัดคอเนี่ยเอาไปผูกประจานให้คนอื่นเอาหินมาขว้าง ถึงขนาดนั้นในงานฮัจญีเงินหายกันเป็นแถวเลยล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋ากัน เพื่อนอาตมาชาวปากีสถานเมืองละห่อ แกเป็น มุสลิมแต่เป็นเพื่อนกัน มาเล่าให้ฟังบอกเอาเงินไปเอาใส่อย่างดี ในกางเกงในนู่นเผลอแพรบเดียวขาดหายไปเลย หมดเงินไป 60,000 บาทใครบอกว่าไปที่นั่นแล้วจะไม่มีขโมย อาตมาบอกว่าเพื่อนเอ้ยในโลกนี้ มีทั้งคนดีและคนชั่วโลกเป็นแดนอุบัติการของบุญและบาปโลกเป็นสนามทดลองกิเลสและคุณธรรม จะต้องมีทั้งโชคและเคราะห์ทั้งคนดีคนชั่วสับสนปนเปกันไปตราบเท่าโลกนี้จะสูญสลายไปจากสุริยะจักรวาล แม้แต่บันไดสวรรค์ ก็ยังมีขโมยก็ยังมี คนชั่วอยู่ตรงนั้น บวชเหลืองๆอย่างนี้เนี่ยเหมือนกับเดินทางกำลังไต่เต้าขึ้นบันไดสวรรค์ไปนิพพาน แต่ก็ร่วงลงนรกไม่ใช่น้อย เพราะกิเลสตัณหา ยังไม่ถึงขั้นความเบาใจ การประพฤติปฏิบัติจิตใจยังไม่ก้าวเข้าไปสู่อัสสาสัปปตาโอคทัปปตา เราจะต้องทำความเข้าใจกับธรรมเหล่านี้ให้มากๆถ้ามาถึงธรรมตรงนี้ก็สบายใจ ตายลงวันนี้ก็สบายใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้นำพระหูชนทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงอัสสาสัปปตา แปลว่าถึงซึ่งความเบาใจในวัฏสงสาร ทำอย่างไรเราจะถึงซึ่งความเบาใจ เบาใจถึงขนาดว่าตายลงวันนี้ก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับยมพบาลกับใครก็ได้ คนอย่างเรานี่มั่นใจแน่นอนว่าไม่ตกนรกไม่ลงไปสู่วินิบาตในพฤติกรรมที่กระทำมา อันนี้เราจะรู้เราเอง เมื่อมีธรรมอันหนึ่งเข้าไปถึงจุดนั้นท่านเรียกว่าอัสสาสัปปตาโอคทัปปตา วิคตะกถังคตา มันมีชื่อเยอะเลย ซึ่งเราก็คงจะต้องได้พูดกัน ที่เราทำอยู่ในขณะนี้แหละจะไปสู่จุดนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้รู้จักทาน ทานนั้นยังไม่ปลอดภัยนะการแสวงหาได้มาเพื่อจะทานนั้นอาจจะไปเบียดเบียนอาจจะไปฉ้อโกงมาอาจจะไปทำชั่วมาแสวงหามาด้วยความผิดธรรม ตรงนี้มันจะบาปเพิ่มเข้าไปอีกสังคมจะเร่าร้อนวุ่นวายเข้าไปอีก ท่านจึงสอนเรื่องศีล ศีลห้าเนี่ยท่านเรียกว่าธรรมห้าประการ พวกเรามาตั้งชื่อเอาใหม่ดอกว่าศีลห้า ท่านเรียกว่าสิกขาบทห้า ธรรมห้าธรรมจริยา10หมายถึงศีลห้าแล้วสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่น ไอ้ที่เป็นบริวารของมันอย่างเว้นจากการฆ่าอย่างนี้ตรงกันข้ามอีกอันเป็นอุปกรณ์แก่มันคือมีจิตประกอบด้วยเมตตาปาณีในสรรพสัตว์อย่างนี้ เว้นจากการลักขโมยแล้วก็มีสิ่งที่ตรงกันข้ามมีเมตตาปาณีมอบให้ให้ทานรู้จักเสียสละมันตรงกันข้ามเป็นคู่เป็นคู่ไป ห้าคู่เป็น10เขาเรียกว่าธรรมจริยาห้า หรือสมัยใหม่เราเรียกว่าจริยธรรม ศีลห้าท่านเรียกว่าสิกขาบทห้าประการนี้แล เป็นกองบุญใหญ่กองกุศลใหญ่ไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายและจะไม่กระจัดกระจายผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญเทิดทูน เป็นเครื่องรองรับมนุษย์เรียกว่ามนุษยธรรม ถ้ามนุษย์ขาดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งไปความเป็นมนุษย์ก็ขาดไป 20% ขาดไปสองข้อก็หมดความเป็นมนุษย์ 40% แปลว่าบ่เต็มบาทปันไดละพัด ถ้าขาดไปหมดห้าก็เป็นอมนุษย์ทันที ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าใครก็ได้ ท่านจึงสอนเรื่องศีล ปิดประตูอบายไว้ ปิดประตูนรกไว้ และทีนี้ท่านก็พรรณนาถึงคุณของทานของศีล อยู่ในโลกนี้ก็มีความสุขหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขเป็นผู้ปราศจากภัยเวร ไปสู่ที่สาภาคใดๆสังคมใดไม่คลั่นคลามแกล้วกล้าในที่ทั้งปวงเพราะตนเองไม่ได้ทำชั่วทั้งต่อหน้าและลับหลังเบียดเบียนผู้ใด ชื่อเสียงอันงดงามฟุ้งขจรขจายไปเป็นที่รัก ของหมู่มนุษย์และทวยเทพ หลังจากนั้น อัตราสอน สมมุติว่ามีอานิสงส์อยู่5ข้อ4ข้อนี้ท่านจะพูดตอนที่ยังเป็นปัจจุบัน ตอนสุดท้ายข้อที่5เพิ่มเข้ามา กายสะเพทังปรมมรณาสุขติงโลกังอุปชติ แต่กายทำลายขันธ์แล้วจะไปอุบัติขึ้นในสุคติ นันทิโตเทวโลกสมิงโมทันติกามิกามิโน เขาจะไปเพลิดเพลินอยู่ในเทวโลกพลั่งพร้อมด้วยกามารมณ์อันโอฬารอันเป็นทิพย์ คำสอนพูดถึงอานิสงส์ผลประโยชน์หลังจากตายแล้วจะมีอัตราส่วนน้อย ถ้า5ข้อ4ข้อแรกจะพูดถึงชีวิตเป็นๆนี้เดี๋ยวนี้จะได้รับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ข้อสุดท้ายพ่วงมาหลังจากตาย <coughs> ซึ่งเราทั้งหลายก็ยังไม่ตายบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ บางคนก็บอกตายแล้วก็แล้วมันไม่มีดอกเอาแต่ชีวิตนี้เนี่ยตรงนี้พลาดไป ท่านฝากไว้เป็นข้อสุดท้ายคล้ายๆกับจะบอกว่าใจเย็นๆนะ ได้ตายแน่ๆไม่นานเกินรอจะต้องมับแมบแท้ๆแต่ว่า4ข้อนี้ได้จริงๆ ไปไหนก็มีคนรัก ชื่อเสียงอันงามฟุ้งกระจรไปไกล ย่อมเป็นผู้ไม่คลั่นคล้ามแกล้วกล้าในทุกชุมชนนี่อานิสงส์ของศีลของทาน หลังจากนั้นไม่ทำกาละหลงตายอสัมมูลหกาลังกโรติ เราอาจจะแปลว่าไม่ไหลตาย จริงๆนั้นผู้ที่มีศีลดีผู้ที่ให้ทานมาดีแล้ว เมื่อจะตายจะไม่เพ้อจะไม่เพ้อพกจะไม่หวาดหวั่นสะท้านต่อโลกหน้า จะมีความพร้อมเสมอว่าฉันตายไปนี้ฉันจะไปสู่ที่ดีๆอานิสงส์ข้อที่4จึงบอกว่าอสัมมูรหกาลังกโรติ เมื่อจะตายก็ไม่หลงกระทำกาละ หรือบางทีก็อาจจะแปลง่ายๆว่าไม่ไหลตาย มันควรจะมากกว่านั้น หมายความว่าเวลาจะตายนี่ก็ดีใจมีสติอยู่กับคุณงามความดีของตนเอง จิตดวงสุดท้ายจะส่งต่อไปสู่สุคติ ทีนี้ข้อที่5สุดท้ายหลังจากตาย โปรดจงจำไว้ให้ดีว่าอานิสงส์คำสั่งสอนของพุทธศาสนาพูดถึงหลังจากตายนี้มีอัตราน้อย 100% พูดถึงความหลังจากตาย 20% อีก 80 จะพูดถึงอานิสงส์ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นบางคนขี้เกียจศึกษาก็สรุปเลยตายแล้วก็แล้วเด้อเว้ยว่าซั่น บาปบ่มีบุญบ่มี eat and drink ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า Be merry tomorrow we may die ว่าซั่นฝรั่งส่วนมากว่าจังซี่เลย กินเข้าไปสนุกสนานเข้าไปพรุ่งนี้อาจจะตาย Not necessary to have any religion บ่จำเป็นต้องมีศาสนาอีหยังว่าซั่น เราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบด้วยจริยธรรมใดๆ ตรงนี้พลาดไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ชาติหน้าดี มีหรือไม่มีก็ตาม แต่ที่แน่นอนคือชีวิตเป็นขณะนี้จะต้องรับผิดชอบด้วยมันสมองและมือสองข้างเรา ถ้ามันจะมีชาติหน้ามันจะดีอย่างไรมันก็จะดีไปตั้งแต่วันนี้ ท่านจึงสอนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทานศีล ยังไม่จบท่านก็พรรณนาถึงอานิสงส์ของทานของศีล5ประการสุดท้ายก็พรรณนาถึงสวรรค์ในอานิสงส์5ประการของทานของศีล พูดถึงสวรรค์แล้วไม่จบ พวกเราไปจบแค่สวรรค์ ยุให้กันทานหมดแล้วก็จบ ทาน10ทาน5ได้เป็นเทวดาบนสันฟ้าย้อนบางคนโอเวอร์ถึงขนาดว่า โยปุคโลอันว่าปุคละผู้ใดได้สร้างทุง บูชาพระรัตนตรัยในศาสนาตถากาเลยามใดลมพัดทุงนั้นเปื้องปินไปทิศ ตะวันออกเขาผู้นั้นสิได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชแลตถากาเลยามใดลมเปื้องปินไป ทางทิศตะวันตกจะได้เกิดเป็นเทวดาบนสวงสวรรค์เทวโลกก็มีแลหวย มือหนึ่งยังมันสิพัดไปใส่แหน่บาทนี่ลมอีพอเอ๋ย จักสิเป็นหยังแหน่ อันนี้ก็มากจนเกินไปอยากจะให้ชาติหน้าดีถ้ามันมีจริงก็รับผิดชอบไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ท่านก็เลยสอนถึงโทษของมัน โทษของสวรรค์ บอกว่าสวรรค์นี้มีโทษมากมีความแปรปรวนมีความไม่เที่ยงอัสสาทะรสอร่อยของกามอันเป็นทิพย์นั้นยิ่งกว่าความเป็นมนุษย์ ขนาดเป็นมนุษย์มีผัวมีเมียมีลูกธรรมดาลูกตายเสียผัวเมียตายจากยังคิดถึงกันจนเป็นทุกข์เป็นร้อนจนจะทนไม่ไหว กามอันเป็นทิพย์ยิ่งกว่านี้เมื่อมันแตกสลายพัดพรากไปจะมีทุกข์ขนาดไหน ท่านจึงบอกว่ากามนี้มีโทษมาก มีความเอิบอิ่มน้อยมีความทุกข์มีโทษอันร้อนแรง อยู่ในกามนั้น ท่านก็ตีกามอย่างหนักหน่วงเลยตีสวรรค์ พรรณนาโทษของสวรรค์โอ้ เราอาจจะไม่เคยได้ยินเลย พระพุทธเจ้าพรรณนาถึงอาทีนวกถาพรรณนาโทษของสวรรค์ พูดแล้วเหมือนกับหยาบคายนะ ท่านพูดเป็นภาษาบาลีฟังแล้วไม่หยาบคายถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนี่ยน่ากลัวที่สุด แล้วก็ไม่อยากฟังเหมือนกับอยากจะปิดหูไว้ หลวงปู่พุทธทาส ท่านทำรูปคนเอามือไหว้แล้วก็เอามือปิดหู สมัยนี้พวกเราเอาแต่ไหว้ท่านว่า พอบอกให้ประพฤติธรรมก็กำหูบ่อยากได้ยิน เพราะอะไร พอพูดถึงเรื่องการประพฤติธรรมชั้นสูงมันต้องข่มใจออกจากกาม คือเนกขัมมะ อย่างที่เราทำอยู่เนี่ย ท่านตีกามนี้อย่างหนักหน่วง ท่านเปรียบเทียบบุคคลผู้บริโภคกามเทวดาที่บริโภคกามมีผัวมีเมียอันเป็นทิพย์ ท่านบอกว่า อัตถิกังกุรูปมา เปรียบเสมือน ขออภัยแปลตรงๆเปรียบเสมือนสุนัขแทะ กระดูก อร่อยจนเพลีย แต่ก็ไม่เคยอิ่ม กลืนน้ำลายเจ้าของ พันว่า กุกโรอัฐิกังกรูปมาเหมือนสุนัขแทะกระดูกด้วยความหิวโหย นอนตะแคงแหนอยู่หันแล้วกลืนน้ำลายเจ้าของแสบอยู่หัน บ่อิ่มจักเถื่อ บางทีท่านก็เปรียบ เหมือนคบเพลิง เหมือนบุคคลถือหญ้าแห้งเอาไฟจุด แล้วก็ถือส่องในเวลากลางคืนลมก็พัดทวนมา ถ้าจะทิ้งก็กลัวจะไม่มองเห็นอะไรอยู่ในความมืดถ้าจะถือไปมันก็จะไหม้หัวมันร้อน ท่านเรียกว่าตินนุกกูปมาเปรียบเหมือนท่อนหญ้า ที่ถูกไฟที่จับส่อง บางทีท่านเปรียบเหมือนฝันสุปิณกูปมา เปรียบเหมือนความฝันสิ่งที่ได้สิ่งที่มีสิ่งที่เป็นไม่ว่าลูกผัวเมียทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง เหมือนความฝันอันเจิดจ้าอำไพ พอตื่นขึ้นจากฝันสิ่งที่มีในฝันก็ พังทลายลงไป เรามาอยู่ในโลกนี้ก็ดี สิ่งที่เราได้เรามีเราเป็นอยู่ในขณะนี้เหมือนกับฝัน อีกหน่อยก็จากกันไป เอโกวะมัจโจอัจเจนติเอโกวะชยเตกุเร สัมโภคะปรมาเตวะสัมโภคาสปปานิโน เมื่อเวลาเรามาเราก็มาคนเดียว เมื่อเขามาเขาก็มาคนเดียว เมื่อเขาจะจากไปจากโลกนี้เขาก็ไปคนเดียวไม่ชวนใคร ไม่ได้สั่งได้ลาใคร สัตว์ทั้งหลายมาพบกันชั่วครู่ชั่วยามในโลกนี้ ผูกพันกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จากกันไปเหมือนฝัน เนี่ย ท่านตีโทษของกามโทษของสวรรค์เรียกว่าอาทีนวกถา เยอะถ้าเอามาพรรณนานี่หลายชั่วโมงจะจบ ทีนี้ท่านก็เลยย้อนขึ้นมาอีกพูดถึงสิ่งที่ดีกว่าสวรรค์ คือการข่มใจออกจากกามข่มใจออกจากสวรรค์แม้ไม่อยากออก นี่พวกเรามาจากบ้านจากเรือนเนี่ยไม่อยากมานะเสียดาย กำลังข่มใจออกมาท่านเรียกว่าเนคขมกถา อยู่บ้านป่านนี้อยากกินอะไรก็กินอยากกินร้อนอยากกินเย็นตู้เย็นมี เตาไฟฟ้ามีอาหารอยากจะกินชนิดใด อยากจะนอนขนาดไหนจะตื่นเวลาใดสบายตามใจตามใจอยากฟรีสไตล์นั่นคือตาม กระทำไปตามใจชอบเรียกว่ากามมวตา หมุนไปตามความใคร่อยากของตนเอง แต่มาถึงที่นี่ไม่อยากลุกก็ต้องลุกตี 1:45 ตี 1:50 ระฆังกังวานขึ้นเองไม่ ผู้ที่มีความแกล้วกล้าแล้วทางอินทรีย์ก็ลุกมาก่อน ระฆังมานั่งเป็นแถว บางคนได้ยินเสียงระฆังก็อาจจะยกมือไหว้สาธุโอ้ยจะเป็นพนดีนอนหลับๆกระปุกมา ให้ทำความเพียรเนาะ